มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจัดงบประมาณกว่า 500,000 บาท เยียวยาให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์รถบัสพลิกคว่ำตกข้างทาง บริเวณเขาศาลปู่โทน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี นางศิริพรกระจ่างหล้าผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยนายรัชพรประสงค์ทรัพย์ หัวหน้าแผนกสาธารณภัยนำทีมเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์รถบัสคณะศึกษาดูงานพลิกคว่ำตกข้างทางบริเวณเขาศาลปู่โทนอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีณโรงพยาบาลพรเจริญ โรงพยาบาลบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬรวม 13 ราย โดยมอบเงินปลอบขวัญรายละ 5,000 บาท พร้อมกระเช้าสุขภาพ และมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว รายละ 20,000 บาทรวม 18 ราย จากนั้นนางสาวดวงชุตาติยพจนะพรกุลผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์นำทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโรงพยาบาลกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจโดยมอบเงินปลอบขวัญรายละ 5,000 บาทพร้อมกระเช้าสุขภาพให้แก่ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวรวม 11 รายรวมงบประมาณการช่วยเหลือทั้งครอบครัวผู้สูญเสียและผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้กว่า 500,000 บาท